Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนหวยทุกท่านวันนี้มาพบกับเจ๊ส้ม หวยเด็ดเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะส้มมีสูตรหวยยี่กีสูตรใหม่นะคะ ของเว็บมีโชคมีลาภนะคะเป็นเว็บใหม่นะคะ ที่ส้มได้ไปลองเล่นมานะคะ คือสูตรเข้าดีมากแล้วก็เร็วมากเลยนะคะ สูตรนั้นจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวทีหลังเดี๋ยวส้มมาอธิบายสูตรให้ฟังนะคะ เพราะว่าต้องรีบเล่นนะคะ เพราะว่าหวยมีโชคนี่มีออกทุก 5 นาทีนะคะ มีหลายหวยมากเลย เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูทีหลังนะคะ เดี๋ยวขอออกไปแทงก่อนนะคะ โอเคค่ะ เราออกมาแทงหวยกันดีกว่าเนาะ ค่ะ แล้ววันนี้ทุนของส้มนะคะมี 560 กว่าบาทนะคะ 500 กว่าบาทนั่นเองนะคะ ค่ะหน้าตาของเมนูก็จะประมาณนี้นะคะ มีหลายหวยมากเลยนะคะ มีออกทุก 15 นาที 5 นาทีก็มีนะคะ แต่วันนี้ส้มจะมาเล่นเป็นมีลาบยี่กี่ 5 นาทีเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองกดไปเลยนะคะ เริ่มแทงรอบที่ 127 นะคะ กับสูตรที่ส้มคำนวณแล้วนะคะ โอเคค่ะ เข้าไปเลย กดตามส้มเลยนะคะ กดเลขนะคะ กดแทน 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะคะ เป็นสูตรรูด 19 ประตูนะคะ แต่จะรูดแค่ตัวเดียวเนาะ จากสูตรแล้วแม่นมากต้องเข้าสินะคะ จากที่เทสมาแล้วนะคะ กดแทงไปที่เลข 5 เลยค่ะเพื่อนๆ จากสูตรนะคะ แทงไปที่เลข 5 เลยนะคะ สูตรจะเป็นยังไงเดี๋ยวส้มมาอธิบายให้ดูอีกทีนะคะ ดูไปก่อนเนาะ จะงงๆเพราะว่ามันเร็วไงคะ ส้มก็เลยต้องออกมาแทงก่อน ถ้าอธิบายให้เพื่อนๆฟังคงไม่ทันแน่เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวลองใส่ราคาดีกว่านะคะ เดี๋ยวส้มขอลองใส่ราคาก่อน น่าจะเป็นที่ตัวละ 14 บาทนะคะ ถึงจะพอนะคะ โอเคค่ะ ที่ตัวละ 14 บาทนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ ทั้งหมดก็จะเป็น 532 บาทนะคะ โอเคค่ะ กดส่งโพยเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเทสสูตรกันรอนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาของเว็บก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เว็บนี้ได้บาทละ 90 บาทนะคะ เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ มีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ค่ะ เดี๋ยวขอดูผลหวยกันก่อนนะคะ ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาลอง test สูตรเลยนะคะดูตามเครื่องคิดเลขของส้มเลยนะคะ วันนี้จะมาเริ่ม test รอบที่123ก่อนนะคะโดยสูตรของเราก็คือ2ตัวล่างของรอบที่แล้วนะคะก็คือ รอบที่122นะคะก็คือ15หารด้วย 1.6% นะคะผลลัพธ์ก็คือ7และ5ค่ะเราจะเลือก2ตัวท้ายสุดมาคำนวณนะคะซึ่งรอบนี้นะคะ123เลข7เข้าค่ะต่อไปมาคำนวณรอบ124นะคะ ก็คือ91หารด้วย 1.6% นะคะ ผลลัพธ์นะคะก็คือเลข7และ5ค่ะซึ่งเลข7เข้าอีกนะคะต่อไปเป็นรอบ125ค่ะ97หารด้วย 1.6% นะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2และ5ค่ะรอบนี้ไม่เข้านะคะไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆหลุดไป1รอบนะคะ ค่ะต่อไปมาคำนวณรอบที่126นะคะก็คือ97หารด้วย 1.6% นะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2และ5เหมือนเดิมค่ะสูตรนี้2และ5เข้านะคะสำหรับรอบนี้ได้เด้งด้วยนะคะต่อไปมาแทงจริงๆนะคะรอบเมื่อกี้ที่ส้มได้แทงไปนะคะคือรอบที่127นะคะ ก็คือ85หารด้วย 1.6% นะคะผลลัพธ์ก็คือ2และ5ค่ะซึ่งรอบเมื่อกี้ส้มแทง5ไปนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นผลหวยกันนะคะ โอเคค่ะรอสักครู่นะคะผลหวยก็มาแล้วนะคะเพราะว่าเร็วมากนะคะสำหรับยี่กีมีลาภนะคะของเว็บมีโชคมีลาภนะคะ แจ้งเตือนมาแล้วนะคะยอดเงินก็ขึ้นแล้วแสดงว่าเราถูกหวยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราถูกเลขอะไรนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่หน้าแทงหวยก็ได้นะคะเพราะว่ามีผลหวยรอบเมื่อกี้อยู่นะคะ โอเคค่ะเราแทงเลข5เข้านะคะเลขไหลมายาวๆเลยนะคะทั้งเลข7แล้วก็เลข5เนาะต่อไปมาคำนวณรอบที่128นะคะ ก็คือเลข7นะคะ7หารด้วย 1.6% นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้ก็คือเลข7และ5อีกแล้วนะคะหรือว่าตัวหารเรามันได้เลข7กับเลข5นะแต่ว่าเลขก็เข้าอยู่นะคะเพื่อนๆลองไปแทงดูนะคะเทสก่อนเนาะสำหรับรอบนี้นะคะส้มจะแทงที่เลข7นะคะเพราะว่าไหลยาวๆเลยเนาะกดเป็น2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็19ประตูนะคะกดแทงเลข7ลงไปเลยค่ะสำหรับรอบนี้นะคะส้มขอแทงที่ตัวละ20บาทค่ะ ทั้งหมดก็จะเป็น760บาทนะคะยังเหลือทุนอยู่นะคะที่เราเอากำไรมาเล่นเนาะ โอเคค่ะกดส่งโพยเลยจ้า เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะ ก่อนผลหวยจะออกนะคะเดี๋ยวเรามาดูเว็บกันดีกว่านะคะตาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคือดีมากๆเลยนะคะส้มได้ลองมาเล่นเว็บนี้นะคะ อุ๊ย มาแล้วค่ะผลหวยออกมาแล้วนะคะก็คือเราน่าจะถูกค่ะเพราะว่ายอดเงินขึ้นนะคะแต่จะถูกเลขอะไรมาดูกันค่ะเดี๋ยวมาเช็คผลหวยกันเลย โอเคค่ะเพื่อนๆเลขออกเป็น เลข7นะคะเป็น2ตัวล่างก็คือ76นะคะ โอเคค่ะเข้าดีมากๆเลยสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจอย่าลืมเอาไปแทงนะคะสูตรนี้ใช้กับเว็บมีโชคมีลาภนะคะคนไหนสนใจก็ลองไปเล่นได้เลยนะคะมีโปรด้วยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะออกมาถอนเงินกันดีกว่านะคะจากทุน500นะคะ บวกไป ถึง 2,300 นะคะกำไรประมาณ 1,800 กำไรประมาณ 1,800 นะคะเดี๋ยวเราออกมาถอนเงินนะคะ ถอนขั้นต่ำ500 บาทค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เกิน500แล้วนะคะถอนได้เนาะ ลงทุนไปไม่กี่บาทเองนะคะเดี๋ยวถอนไป 2,300 ค่ะ โอเคค่ะเรามาลองเงินเข้าสักครู่นะคะ อุ๊ยเงินเข้าแล้วค่ะเพื่อนๆไม่ถึง1นาทีเลยนะคะเนี่ยเป็นระบบฝากถอนออโต้นะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมไปเล่นนะคะเดี๋ยวส้มทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะหรือแอดไลน์นะคะแอดลาบ88ไปเลยนะคะโอเคค่ะเป็นโปรของเรานะคะนี่ค่ะเป็นโปรฝากครั้งแรกของเรานะคะเพื่อนๆสนใจก็ทักไปได้เลยค่ะ มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะอันนี้ให้ดูก่อนนะคะถ้าใครสนใจทักแอดลาบ88นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เงินก็เข้าแล้วนะคะใครสนใจอยากสอบถามอะไรทักไปเลยนะคะเดี๋ยวส้มขึ้นไลน์แอดไว้ให้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะช่วงนี้ไม่ค่อยมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะคะถ้าคิดถึงก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์ให้ส้มด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ